เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับก็ประทับใจว่ามันคือใส่ครั้งแรกอ่ะมันจะเขียว ผิดผิดกับโตโตไวกับที่ไม่ได้ใส่อ่ะ คือคือ
อืม
คือประทับใจตรงเนี้ย
ความเขียว
คือไอ้เออเขียวคือไอ้นั่นมันเกษตรทองขาวมาแต่เราใส่ไปด้วย
จ้ะ ค่ะ
ที่ที่ที่เราปลูกทีหลังอ่ะที่เราปลูกก่อน คือมันเปรียบเทียบมองเห็นได้ชัดเลยไง
อืม อ๋อก็คือความเขียว
อ่าความเขียวความโตโตมันโตไวครับโตไวกว่า
การโตโตไวกว่า ค่ะ
ทีนี้ปริมาณที่เราใส่อะเราใส่แบบ เขียมเลยอ่ะใส่หน่อยเดียวคนงานใส่เยอะบอกอย่าใส่เยอะ เขาให้ใส่ลูกเอ่อลูกหนึ่งสองไร่
เออ
ใส่สองคนกับคนงานไงที่
เอออันนี้เป็นมันหกเดือนอันนี้ฉีดโอทู
พัน
พันอะไรคะ
พันไอ้สร้อยเงินสร้อยทอง
อันนี้ใช้เงินสร้อยทองค่ะท่านผู้ชมหัวเป็นยังไงพี่เดีย
สร้อยเงินสร้อยทอง หัวมันมันมันดกแต่ แต่มันไม่ใหญ่คือไม่ใหญ่นี่เราเรา ใส่ปุ๋ยไม่ถึงมัน คือไม่ได้
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยว่างั้นเถอะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยตามระยะของมัน
แล้วก็ฉีดแต่โอทูช่วย
ฉีดแต่โอทูช่วย
แต่ถ้าเทียบกับเพชรสุวรรณเป็นไง
แพ้เพชรสุวรรณเพชรสุวรรณยาวและใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านะเท่าเพชรสุวรรณสามเดือนไหมเนี่ย
อ่า ใช่ไม่
เท่ากันเลยนะ
เล็กกว่าอ่า พอ ความโตเท่ากันแต่เรามาเสียเปรียบตรงที่ว่าอายุอายุมันมาก
อายุสามเดือนนะคะท่านผู้ชมเพชรสุวรรณสามเดือนเท่ากันนี้หกเดือน
อ่าอันนี้หกเดือน อืม
เมื่อกี้เพชรสุวรรณสามเดือนหัวเท่ากันเลยนะคะ อันนี้ชัดเจนเนาะพี่เดียเนาะ
ชัดเจน
เพชรสุวรรณนี้เร็วมาก
เร็ว
ค่ะโอเคตอบโจทย์ชัดเจนแล้วนะคะเราขุดมาทั้งอายุสี่เดือน
สี่เดือนสาม
อายุสามเดือนเพชรสุวรรณแล้วก็หกเดือนเราเทียบกันหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมถือว่าเพชรสุวรรณเราตอบโจทย์ชัดเจนชัดเจนไหม
สามเดือน หกเดือน ชัดเจนครับ
ค่ะ
ครับ
เพชรสุวรรณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค